เกิดมาทำไมขึ้นตอนที่ 91 หลักการตรวจสอบพระอริยโสดาบันหลักที่ 8 พระอริยโสดาบันต้องรู้อินทรีย์ 5 รู้เกิดรู้ดับคุณและโทษเครื่องสลัดออกจากอินทรีย์ 5นะ อาศัยพระไตรปิฎกหลายเล่มหน่อยนะแต่เล่ม 19 นี่แหละ เอาข้อ 502 หน้า 310 ข้อ 472 หน้า 282 นะ ต้องรู้อินทรีย์ 5 อินทรีย์ 5 อินทรีย์นี่คือพลังกำลังนะ มี 5 คือสัตทินทรีย์ สัตทินทรีย์นี่กำลังของการที่มีศรัทธา ถ้าเธอศรัทธานึกถึงความถ้าเธอศรัทธาอะไรแล้วเธอต้องทำให้ได้ตามนั้น ถ้าเธอศรัทธาครูบาอาจารย์เธอก็ต้องเชื่อฟัง ถ้าเธอศรัทธาพ่อแม่เธอก็ต้องเชื่อฟัง ท่านสั่งสอนอะไรไปท่านบอกอะไรเธอก็ต้องทำตาม แต่เว้นพอเธอโตไปแล้ว เธอดื้อ นะไม่ทำตาม นะเธอยังถือยังไม่มีศรัทธาเท่าไหร่ นี่สัตทินทรีย์ต่อไปวิริยินทรีย์ วิริยินทรีย์วิริยินคือวิริยะ พลังในการทำความเพียร เสมอต่อเนื่องตลอดไปด้วยอิทธิบาทสี่ มีฉันทะ ตั้งเป้าหมายและวิริยะเนี่ย นะเพียร ความเพียรอยู่ไหนความเพียรอยู่ที่นั่นแหละ จนกว่าจะบรรลุผล นะ อิทธิบาทสี่นะ ฉันทะ วิริยะจิตจดจ่อวิมังสาเอาแต่เนื้อเนื้อแก่นแก่นเลยนะ ข้อ3ก็คือสตินทรีย์คือมีสติ มีกำลังของสติที่เธอจะต้องทำตามที่เธอตั้งเป้าหมายไว้ ว่าเธอจะทำอะไรสติเธอก็ต้องตั้งมั่นไม่แปรเปลี่ยนพลัง แต่ถ้าเธอเปลี่ยนแปลงอยู่แสดงว่าเธอไม่มีพลังไม่มีกำลังพอที่จะทำให้มีสติ ตามที่เธอศรัทธา ตามที่เธอวิริยะ งั้นต้องใช้สติ เมื่อเธอศรัทธาอะไรเธอต้องวิริยะความ วิริยะเต็มที่ อุทิศกายและใจแล้วก็มีสติมั่นคงตั้งมั่นมั่นคง นะ ต่อไปสมาธินทรีย์ข้อ4สมาธิก็คือสมาธิ ก็คือตั้งมั่นมั่นคงอย่างเมื่อกี้ เธอตั้งอะไรแล้วต้องไม่มีอะไรมาเปลี่ยนแปลงมาหักล้างต้องทำอย่างนี้ลูกเดียว นะข้อ5คือปยินทรีย์ ก็จะเกิดปัญญา กำลังของปัญญาเนี่ย <coughs> เธอเชื่อเพราะว่า ไอ้สิ่งเธอไปติดไปยึดไปผูกพันน่ะ เห็นว่ามันไม่เที่ยงเลิกกับมันได้ มันเป็นทุกข์ไม่มีตัวตนอย่างอาตมาบอกว่าต้องใช้ไตรสิกขาไง คือศีลสมาธิปัญญา ไตรสิกขา ศึกษา3อย่าง นะโดยตั้งศีลเวรมณีจากสิ่งที่เราติดยึดผูกพัน นะ พระพุทธธรรมพระสงฆ์ก็ในเดียวกัน นะ ทีนี้ พอตั้งศีลเวรมณีเธอก็มีสมาธิ สมาธิในการที่เธอจะเว้นจากสิ่งที่เธอไปติด สมมติเธอติดเหล้า เธอจะเลิกเหล้าเธอก็ตั้งศีลต่อไปนี้จะเลิกกินเหล้าแล้ว นะ เธอก็ต้องหาทางที่จะไม่ไปกินเหล้าอีก นะ เนี่ยโดยพอตั้งศีลให้มีสมาธิตั้งมั่น ตั้งมั่นเธอจะไม่กินเหล้าอีกต่อไป ตอนแรกสักอาทิตย์หนึ่งวันแรกโอ้โหยากอาทิตย์หนึ่งก็ยาก2 อาทิตย์ก็ มันก็จะเบาขึ้นเรื่อยๆอ่ะ ต่อไปก็เป็นเดือนเป็นปีจนเธอรู้สึกสบายสบาย นะเธอก็เห็นความไม่เที่ยงเอ๊ะเมื่อก่อนเราต้องกินเหล้าทุกวันจะต้องถอน แต่ตอนนี้เราเลิกจน หลายอาทิตย์แล้วอ่ะ ก็ไม่จำเป็นต้องไปถอนมันอีก อย่างอาตมากินเหล้าโอ้จะลงแดง เพื่อนบอกให้ถอนถอนให้ไปกินต่อ อาตมาบอกไม่กินเลิก เวรมณีมันไง พอเลิกเสร็จโอ้ยมันดิ้งจะลงแดงแต่ไปเรื่อยๆมันเลิกได้ ก็แค่นั้นเองใช่ไหม ก็เห็นว่าโอ้โหมันไม่เที่ยงมันเป็นทุกข์นะ มันไม่มีตัวตนแต่เรายึดมันตัวตนเรายึดว่ามันเที่ยงไง ติดแล้วติดเลยไง แต่ความจริงมันไม่จริง มันเป็นอนัตตา พิสูจน์ได้ในปัจจุบันเลย นี่แหละ ก็เกิดปัญญา ก็เกิดปัญญินทรีย์พลังที่เราเห็นน่ะร่องรอยของการที่ เห็นความไม่เที่ยงไปทุกข์ไม่มีตัวตน จากสิ่งที่เธอไปติดไปยึดไปผูกพันทำให้เธอทุกข์ทุกข์สุขสุขนั่นแหละ เสพสมใจก็สุขไม่สมใจก็ทุกข์อยู่อย่างเงี้ย เห็นไหมเธอก็จะมีปัญญาเธอสามารถจะทำอย่างอื่นอีกที่เธอไปติด เลิกเหล้าเสร็จเลิกบุหรี่ต่อ เห็นไหมมันก็จะได้ไปเรื่อยๆก้าวที่หนึ่งก็มาก้าวที่สองต่อมันก็จะได้ จนเธอหมดทุกข์เธอก็เป็นอรหันต์เนี่ย ไม่มีอะไรทุกข์แล้วนี่ ไม่ติดไม่ยึดไม่ผูกพันอะไรเลย นะ นี่เธอก็รู้คุณ คุณของมันคืออะไร คุณของมันที่มีพลังเนี่ยจะทำให้เธอเข้มแข็งมั่นคง จะมีปัญญาใช่ไหมอันนี้คุณโทษอ่ะ โทษเธอก็จะจมอยู่ในสุขสุขทุกทุกสุขสุขทุกเพราะเธอไม่มีกำลังไงเป็นอสุรกายไม่อ่อนแอ ว่าจะไม่กินเดี๋ยวเพื่อนชวนกินอีกแล้ว ว่าจะไม่กินมีอาทิตย์สองอาทิตย์กินอีกแล้ว แล้วเธอจะเลิกได้ไง เนี่ยโทษของมัน ที่ไม่สามารถเลิกมันได้ด้วยไตรสิกขาเห็นไหม เห็นเกิดเราต้องรู้มันเกิดเฮ้ยเกิดอยากแล้ว เกิดอยากแล้ว ทำไงเธอก็ต้องดับ ไปหาผู้รู้ให้พ่อให้แม่คอยบอก พ่อ คือปัญญา ใครก็แล้วแต่มีปัญญาก็จะบอกเธอ แม่ก็จ้ำจี้จ้ำไช เธอต้องหาแม่พ่อประเภทนี้ให้ได้ ถ้าเธอไม่มีพ่อไม่มีแม่เธอมิจฉาทิฏฐิก็ตกอบายทุกขติวินิบาตนรกก็ไปสู่สุขทุกข์อยู่นั่นแหละ เธอต้องหาพ่อหาแม่ชนิดนี้ เจอยังล่ะ ถ้าเราไม่เจอรีบหา ไม่ก็เธอสุขทุกข์แล้วตายไปนี่นะจะบอกให้ ตายไปยิ่งทุกข์กว่านี้หลายล้านเท่า เพราะอะไรเพราะตอนเรามีชีวิตอยู่เนี่ยนะเรามีตาหูจมูกลิ้นกายใช่ไหม ใจก็มีแต่เราตายตาหูจมูกลิ้นกายเผา พูดไม่ได้อะไรก็ไม่ได้ มีแต่ธาตุรู้ เธอรู้ยังไง รู้ว่าเราไปติดเธอก็ติดอยู่งั้นอ่ะ จนกว่าจะ สิ้นกรรมสิ้นกรรมคือสิ้นที่เธอติด เธอตกนรกอ่ะ เพราะเธอติดเหล้า ทำเท่าไหร่ก็ไม่มีวันตายจนกว่าจะสิ้นกรรม จะสิ้นกรรมนี่เธอหมายถึงเธอต้องหยุดการกระทำนั้น แต่ไม่มีกายวาจาแล้วอ่ะ ตาหูจมูกลิ้นกายเธอไม่มีเธอจะหยุดกรรมได้ยังไง มันกรรมนั้นเธอทำไม่ได้แล้ว เธอมีแต่ธาตุรู้อย่างเดียว แล้วเมื่อไหร่เธอจะเกิดมามี ตาหูจมูกลิ้นกายอีกที่เป็นมนุษย์ เห็นไหมมันน่ากลัวนะเธอมันไม่ใช่เรื่องพูดกันสนุกสนุกนะ แต่คนไม่ได้สดับ ไม่ได้ฟังสัจธรรมของพระพุทธเจ้าก็ประมาท มาไอ้นั่นยังไม่ส่งผลแต่เมื่อส่งคนพาลน่ะไม่เห็นผลของวิบากก็ล่าเริงไป แต่เมื่อส่งผลของวิบากแล้วก็ สายไปซะแล้วพอสมควร
ก็เป็นไปตามเป้าหมายในตราประทับของมูลนิธิจิตธงธรรม คือเพื่อมวลประชาชนให้บรรลุมรรคผลนิพพานตามลำดับที่พิสูจน์ได้ ติดตามฟังได้ที่ช่องมูลนิธิจิตธงธรรม ถ้ามีปัญหาก็ถามได้ จะมีการตอบปัญหาที่ YouTube ช่องมูลนิธิจิตธงธรรมเหมือนกัน ถ้าท่านเห็นว่าธรรมะนี้เป็นประโยชน์ ท่านสามารถกดไลค์กดแชร์ในกลุ่มเพื่อนๆต่อๆไปได้ เพื่อนๆจะได้ปัญญารู้แจ้งเห็นจริง ตามท่านผู้ติดตามฟังไปด้วย เปรียบเสมือนท่านมีปัญญาดุจแสงสว่าง จากการจุดเทียนหลายๆเล่ม แสงสว่างก็จะสว่างไสวรอบบ้านท่าน พระพุทธองค์ทรงตรัสว่า แสงสว่างใดจะเสมอแสงสว่างด้วยปัญญาไม่มี แสงสว่างด้วยปัญญาจะเกิดแก่ท่านรวมทั้งครอบครัวญาติพี่น้องและมวลมิตร ซึ่งจะเป็นมหาบุญมหากุศลที่ยิ่งใหญ่ โดยไม่ต้องเสียเงินเลย อนุโมทนาบุญนะ